เอาสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากลับอยู่ในเกม Moji Enforcing กันอีกแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้ลงอ่าไอ part ต่อมาสักพักหนึ่งก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็งอมๆก็อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นเกมอื่นบ้างนะ เออ กลัวคนดูเบื่อด้วย เออ ส่วนหนึ่งก็แบบตัวเองก็แบบอยากลองเปลี่ยนแบบพวกแนวเกมเล่นดู อืม อ่ะ จาก part ที่แล้วนะ จาก part ก่อนนู่นเลยที่เราเล่นไปอ่ะเออฮะ ทั้งทีสแล้วก็โมจินี่คือแบบยังไงดีโห เจอแบบอะไรก็ไม่รู้มรสุมชีวิต ตั้งแต่กลับจากทะเลโดนทำลายสวน แล้วก็ตามหาตัวคนร้าย จนแบบ เจอจูจูเหมือนจะช่วยเรานะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย สุดท้ายต้องกลับมาแบบที่อ่าลงบ่อน้ำพุร้อนนะ เพื่อแบบปลอบใจกันและกันก็ อืม แต่ก็ไม่รู้นะว่าไอ้ part นี้แบบทั้งสองคนจะเจอกับอะไรนะ แล้วผมคิดว่าไอ้ part เนี้ยที่เล่นอยู่อ่ะไอ้ ไม่ไม่รู้ว่าน่าจะเป็น part จบของไอ้ chapter นี้ละมั้งเออผมรู้สึกได้ว่ามันเหมือนมาช่วงช่วงสุดท้ายของ chapter นี้แหละ แต่ก็ไม่รู้นะว่าพอผมเล่นเสร็จจริงๆอ่ะแล้วผมตัดแบบผมจะตัดเอาไว้เป็นกี่ part อ่ะนะอืม ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะทุกคนอืม เอ้ยทีสหืมขอปลุกหน่อยดิ อืม ทำไมคุยไม่ได้อะ เราคุยกับทีสได้ไหมอ่ะ จะคุยกับทีสทำไม คือไงล่ะอ๋อนี่ไงได้แล้วอืม ทีสคุณจะเข้านอนโดยไม่มีฉันเหรอแหม <laughs> ทุกคนของง่วงอะเนาะ เจอเรื่องอะไรแย่ๆมาก็แบบอืม อ่า เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ขอโทษนะแค่คิดว่าจะได้แนะนำคุณกับม็อกซี่ให้กับอ่าพ่อแม่ของฉันรู้จักก็ทำเอาหัวใจของฉันเต้นแรงแล้วแหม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  บอกจะเอาม็อกซี่ไปแนะนำให้เขารู้จักอะถามเจ้าตัวยังเอ้ยอืม แต่เจ้าตัวคงไม่น่าปฏิเสธหรอกเนาะ ฮิฮิคุณพร้อมที่จะมีแฟนสองคนหรือยังวาซาน อืม อ่า อยากให้แบบช่วงเวลาของสองคนนั้นอยู่ยาวๆอะ ไม่นะพูดไม่ได้นะยังไม่ชินเลยแหมทีที อ่าเดี๋ยวก็ชินไปเองนะ <laughs> แฟนสาวแฟนสาวหวาย โดนเอ้ยโดนโมจิ หยอกล้อเขาให้ <laughs> หวา <laughs> เอ้ย แล้วไงอ่ะทียังหลับอีกเหรอ อ๋อแม้ว่าคืนนี้จะยากลำบากฉันดีใจที่เราอยู่ด้วยกันนะ แหม ฮิฮิฉันด้วย โอ้โห อยากให้คืนนี้อยู่ยาวๆอ่ะ อุ้ยนี่ไง เราจะเข้านอนด้วยกันไหม อ้าวก็แน่นอน มีอะไรจะให้ปฏิเสธล่ะ อุ้ย แน่นอนกุมมือกันซะด้วย ได้ภาพหน้าปกแล้วกู แม้จะอยู่ในความมืด ใบหน้าของคุณก็ยังคงแดงอยู่นะ แหม bright red เลย สีแดงสว่าง ไม่รู้จะแปลไงดีก็สีแดงก่ำแล้วกัน <laughs> อืม โหหน้าแดงขนาดนั้นเลยเหรอ นะนั่นเพราะว่าจู่ๆเธอก็จับมือฉันขึ้นมา โอ้โหเว้ย โมจิเห็นอย่างนี้ก็แบบลุกใส่แบบหนักเอาเรื่องนะเนี่ย ไม่หรอก มันเป็นแบบนั้นก่อนที่ฉันจะทำอะไรด้วยซ้ำ แหม <laughs> อ๋อ เออ เออว่าดู ดูจากมือที่ที่กุมและทีน่าจะเป็นฝ่ายกุมเองมากกว่าดูทรงอะทุกคน เออ ขอโทษนะ มันรู้สึกเหมือนว่าในที่สุด แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันก็จะได้ใช้ชีวิตแบบที่ฉันต้องการเสียที โอ้ อืม ฉันกังวลมาก แต่ฉันก็มีความสุขมากเช่นกัน ว้าย ดังนั้นขอบคุณนะ ที่ชอบฉันน่ะ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายก็ตาม โห ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่นะทีทมันง่ายมากที่จะชอบคุณ ฉันรักคุณ ว้าว อืม ฉันก็รักเธอเหมือนกัน อุ้ย เอ้ย มาพักผ่อนกันหน่อยเถอะ พรุ่งนี้เรามีการเดินทางมากมายใช่ไหมล่ะ เอ๋ยว่าแต่ไอ้ที่ ยังไงดีอะที่คอมเมนต์น้องคนนั้นบอกว่าพัว พัวอะไรอะพัวพัวปิดวิญญาณ อยากอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงวะ มันเป็นแบบ bad end เหรอ ไม่รู้ว่ะ โอ้ย เอาสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากลับอยู่ในเกม Lucky Number Moxie หืมเลขนำโชคของ Moxie อ่า ตอนนี้เราอยู่ในอ่า chapter ที่เจ็ดแล้วนะ อ่า ถ้าใครสงสัยว่าทำไม chapter ที่หกกับเจ็ดมันมารวมกันได้ ก็เพราะว่าไอตอนจบตอนช่วงสุดท้ายอ่ะ ของ chapter ที่หกที่แล้วอ่ะ ผมลืมเอาไปใส่ในคลิปก่อนหน้านี้ไง ก็คือคลิปไอล่าสุดของไอโมจิฟอสติงไง ผมเพิ่งมาเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาสังเกตว่าแบบ ยังไงดีอ่ะ ว่าผมลืมใส่ตอนช่วงท้ายไปเลยเอามารวมกับอันนี้เลยแล้วกันนะทุกคน <laughs> เออ แล้วมันอาจจะแปลกๆหน่อยที่ผมนั้นอ่าเปิดรายการสองรอบนะ เออ อืม ช่างแม่งเหอะ วีดี้ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มใน chapter ที่เจ็ดด้วยกันเลยทุกคน ไป อืม อันนี้ใครอ่ะ ม็อกซี่เหรอ โอ้ โอ้ม็อกซี่ต้องเอาเงินมาถวายให้แม่ตลอดเหรอ พอเงินน้อยแล้วก็โดนโดนแม่ว่าดูถูกงี้เหรอ โห ม็อกซี่เฮ้ยเพิ่งเห็นที่นอนลองดูที่นอนนางดิทุกคนอันนั้นมันที่นอนสำหรับแมวไม่ใช่หรอ ม็อกซี่หล่อนเป็นหมาจิ้งจอกไม่ใช่หรอทำไมไปอยู่ในที่นอนแมวแบบนั้นล่ะ <laughs> อืมโห ฝันร้ายอ่ะโหนางยังฝันร้ายเกี่ยวกับแม่ตัวเองอยู่เนี่ย อืม โอ้ก็แค่ความฝันความฝันที่โง่เง่าที่ทำให้รู้สึกเหมือนจริงอ่า อืม ก็เพราะมันมาจากเรื่องจริงไงล่ะ ฉันไม่ต้องเสียค่าเช่าอีกฉันไม่จำเป็นต้องพบเธออีกแล้วตอนนี้ม็อกซี่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วแม่ชอบไอ้คำนี้จริงๆไอ้ม็อกซี่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย <laughs> เฮ้ยเนี่ยเจอกี่ครั้งกี่ครั้งรู้สึกหน้าม็อกซี่มันก็เปลี่ยนไปไหมทุกๆ chapter เลยอะ เออดูสวยขึ้นดีเนาะ และที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้และทรงพลังอย่างน่าทึ่งโอ้โห ซูเปอร์ม็อกซี่โอ้โหสิ่งที่ดีกว่าทำให้มากกว่าที่จะเครียดกับฝันโง่ๆโอ้โห แม่ซูเปอร์ม็อกซี่เลยเออแม่จ้าแม่คุณ วิเสียงเพลงเพลงใหม่วะไม่เคยไม่เคยได้ยินเลย ถูกต้องแล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พิเศษสำหรับการเป็นม็อกซี่ ว้าว <laughs> ชอบนางตอนที่นางเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริงเนาะ สถานการณ์ดูดีขึ้นมากเมื่อวานฉันยังพอมีเงินพาทุกคนไปเที่ยวทะเลได้น่ะอ่าโอเคไม่ใช่ว่าวันนี้จนแล้วนะ <laughs> ม็อกซี่สายไป อุ้ยยังมีการคิดถึงสองคนนั้นด้วยวะ สงสัยว่าเมื่อคืนทีและโมจิจะปิดดีลกันได้ไหมนะโอ้น่าอื้อฉาวจริงๆ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า วัดซ่าน อุ๊ยเช้านี้คิดเรื่องนั้นไม่ได้เลยม็อกซี่มีงานที่ต้องทำอ่าฮะ อืมเฮ้ยเราเราได้เล่นเป็นม็อกซี่เลยเหรอเฮ้ยลองเช็คที่นอนดิ อืม นั่นมันเตียงของฉันเออเตียงแมวฉันใช้มันมาตลอดน่ะมันเป็นของฉันโอ้โห ใช้มันมาตลอดเลยอ่ะ อืมเนี่ยไม่มีไม่ยังมีของเล่นหนูอ่ะมึงเป็นหมาจิ้งจอกใช่ไหมเอาเอายัง ยังสำรวจไม่หมดเลยอืม โคมไฟนี้พังแล้วสำหรับฉันแค่มีหลอดไฟเพดานก็พอแล้วอ๋อโอเค โคมไฟก็ไม่น่าจำเป็นแล้วอะเนาะ หอคอยแมวในฐานะจิ้งจอกฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมมันถึงมีเสน่ห์ดึงดูดได้ขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยจิ้งจอกนะเว้ยไม่ใช่แมวเฮ้ย อืม แล้วอันนี้กระเป๋าอะไรอะ อืมทุกอย่างที่ฉันมีอยู่ในกระเป๋าใบนี้อ่า ทุกอย่างเลยเหรอแล้วนี่อะไรอะลังอะไร โหนางนี่เก็บทุกอย่างเอาไว้แบบในห้องตัวเองจริงๆวะ กล่องของเล่นเก่าอันนี้เต็มไปด้วยฝุ่นอ่าโอเค เหมือนกันไหม ของเล่นเก่าอันนี้มีกลิ่นอับนิดหน่อยอ๋อแล้วนี่อะไรของเล่นหนูอุ้ย ยังเห็นม็อกซี่ตอนคาบเล่นน่ะ <laughs> ตอนเล่นของเล่นหนูอะน่าจะเซ็กซี่น่าดู <laughs> ของเล่นหนู อ่า เขาจะส่งเสียงแหลมเมื่อฉันเหยียบเขา อ่า ไม่ใช่ว่าฉันทำมันโดยตั้งใจนะ แหม ทำไมของเล่นมันจะเป็นชีกับฮิมเลยวะ เฮ้ย ของเล่นมึงมีเพศด้วยเนี่ย แต่นี่ก็เข้าใจนะว่านี่คือแบบที่ทำงานแล้วแบบชั้นบนแล้วมันอาศัยในชั้นบนแล้วนี่มันคือห้องใครอ่ะ อืม กรอบรูปเจ้านายของฉันและแมว อ๋อ แมวแก่ <laughs> อืม โอเค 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 ในตู้เย็นมีอะไรดูสิ ฉันควรกินอะไรเป็นอาหารเช้าดีอ่าฮะ ทูน่าสลัดบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตอ่าฮะ canned cat food อืม อาหารแมวกระป๋อง <laughs> อ่ะเฮ้ยนึกว่าจะชอบกินซะอีก ฉันอาจจะละทิ้งความภูมิใจของฉันไปแล้ว แต่การกระทำนี้คงเท่ากับว่าถึงจุดต่ำสุดแล้ว แหม คือจะไม่กินเหรอ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาทูน่าสลัดแล้วกัน อุ้ย นางกินแล้ว ไม่เลว แต่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบอ๋อฮะ ใช้พลังงานที่ฉันต้องการอยู่อย่างน้อยนิดอ่าฮะ นางก็กินใหม่อ่ะดิอุ้ย กินใหม่ไม่ได้แล้วเหรอ เออทำไมเราไม่กินในบลูเบอร์รี่พายวะ เพราะของโปรดของของม็อกซี่มันเป็นนั้นไม่ใช่เหรอวะ เออลืมไปเลยวะ มีขวดนมมากมายอ่าฮะ อืม มันไม่ตลกเลย อืมโอเคโอเคโอเค เฮ้ย เหมือนมีโปสการ์ดอะไรของใคร เฮ้ย เพิ่งเห็นชุดม็อกซี่อะไร ชุด maid เหรอ ชุดพนักงานต้อนรับปะนี่ นางไม่ใส่ชุดขาดขาดอันนั้นแล้วอะทุกคน มีจดหมายด้วย ขอให้ทุกวันเป็นวันที่สนุกสนานกว่าวันก่อน อ่า โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ที่คุณชอบอยู่ในตู้เย็นแล้ว อ๋อ เจนัว อืม อืม นี่นี่ไง รู้สึกนางจะชอบบลูเบอร์รี่เนาะของโปรดอะ ดูดิ เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ เอ้ยบลูเบอร์รี่ อืม อ๋อ เจน อ๋อ ถึงกับเรียกชื่อ ชื่อเล่นกันแล้วเหรอ เจนัว อันนี้ก็คือที่นอนของนางใช่ไหม อ่าฮะ เตียงของเจนัว อ่าฮะ ดูสบาย อ่า ดูสบายมาก บาบาบา อันนี้ก็คงเป็นโซฟาของนางสินะ ก็แข็งไปนิดหน่อยนะ แต่ฉันเคยงีบหลับที่แย่กว่านี้มาก่อน อ๋อ โอเค โอเค เอ้ย โอเค โอเค ไม่น่ามีอะไรละ งั้นเราก็คงต้องออกไปทำงานแล้วใช่ไหม อุ้ย ร้าน เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ แอสทารากัสป่ะนั่นอ่ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าเจ้านาย ม็อกซี่ตื่นแล้ว และพร้อมทำงานแล้ว <laughs> ไหนว่าเจ้านายคนไหนอ่ะ ว้า โอ้สวัสดีตอนเช้านะม็อกซี่เรามีลูกค้าอยู่บ้างถ้าเธอไม่รังเกียจที่จะช่วยพาพวกเขาค้นหาสิ่งที่เขากำลังมองหาหน่อยนะ <laughs> ฮ่า เยี่ยพากย์เสียงคนแก่ได้เยี่ยมมาก <laughs> แน่นอน <laughs> โอ้และม็อกซี่อะไรอ่ะ มีอะไรอีก หืม อ๋อ วลีเด็ดของคุณน่ะยังจำได้อยู่ไหม อะไรอ่ะวลีเด็ดอะไรอ่ะ ไปถึงคำแบบยังไงดีอ่ะไอ อ่าเหมือนกับพวกสโลแกนอะไรของทางร้านอย่างงี้เหรอคำพูดอ่ะ อ๋อใช่เออทำไมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อือฮึฉันจะคอยช่วยเหลือเสมอมาโอ <laughs> มาโอ แหม แบ๊วเชียอุ้ยแล้วยายแกชอบด้วยประเด็นนะ <laughs> แก้มแดงเลย อืม โอ้น่ารักจังเลยเอาล่ะไปช่วยลูกค้าเหล่านั้นได้แล้วฮ่าฮ่าโอเคยาย น่าเขินจังเลย <laughs> คุยกับยายต่อได้ไหมยายแกดูแบบคนดีเนาะ เมื่อวานนี้คุณมีช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนๆบ้างไหมฉันหลับไปก่อนที่คุณจะกลับมานะ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็อยากฟังเสียงตัวเองตอนภาพคนแก่เลย <laughs> ใช่แล้วชายหาดสนุกจริงๆคุ้มค่ากับค่าตั๋วรถไฟไปแน่นอนนะ เฮ้ย ช่างน่ารักเหลือเกินทำให้ฉันนึกถึงวัยเยาว์นะโอ้โหเอ้ยแต่ยายดูทรงถ้าสมัยสาวๆนี่น่าจะแจ่มเอาเรื่องนะ <laughs> นี่ฮิใช่แล้วเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างวัยรุ่นเลยนะ <laughs> พร้อมคำสารภาพรักและทุกๆอย่างเราไม่ไหวที่จะได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นแล้วอ่า <laughs> เฮ้ยแต่นางคงไม่รู้เลยสินะว่า อ่าทีทนี่จะพาเธอนะไปเปิดตัวกับทางบ้านแล้วอะนะเออ อืมไม่คุยกับยายต่อได้ไหม <laughs> ยังคุยต่อได้วะ ฉันอยากจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง ฉันและแมเดลีนเคยมีการผจญภัยมากมายในสมัยก่อนนะเฮ้ยใครครับเนี่ยแมเดลีนนะ ก็คือใคร อืม ใครอ่ะ ไม่รู้ว่ะไปไปช่วยลูกค้าหน่อยคนนี้ใครครับเนี่ย สวัสดี ฉันสามารถช่วยคุณอะไรได้บ้างไหมอ่าอุ้ย ตาหวานเชีย อ๋อมาใหม่เหรอ ฉันเป็นนักช็อปประจำที่นี่น่ะอืมนักช็อปเลย คุณต้องมีรสนิยมที่ดี ฉันเพิ่งได้รับการจ้างเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ดังนั้นยังถือว่ามือใหม่นิดหน่อยนะอ๋อมือใหม่หัดขายจ้าเจ๊ ฮ่าฮ่าฉันอยากได้ยินเหมือนกันคำแนะนำใดๆที่คุณอาจจะมี คิดว่าคุณสามารถอ่าระบุสไตล์ของฉันได้ไหมล่ะ อืม สไตล์การแต่งตัวของเจ๊เหรอ อืม น่าจะจัดเต็มเอาเรื่อง ฮึสายตาแห่งแฟชั่นของม็อกซี่น่ะ ไม่ควรมองข้ามนะ มาดูกันเลย อืม เราควรจะเลือกสไตล์ไหนดี Starry Dress อ่ะฮะ แล้วก็ Neon Jacket อ่า เฮ้ยไม่เอา กดกดผิดกดผิด ไม่ ไม่ จะจะเลือกนีออน โอ้กดผิดเออช่างแม่งแล้วกัน แต่แจ็คเก็ตตัวนี้เข้ากับคุณมาก โอ้ว้าว ฉันชอบสิ่งนี้มากเลย เข้ากันได้ดีกับเสื้อผ้าที่เหลือในตู้เสื้อผ้าของฉันนะ ขอบคุณมากนะ อ๋อ ก็คือเข้าเนี่ย เข้า แปลว่าถ้าเกิดเลือกอันหนึ่งอ่ะ มันน่าจะเปลี่ยนบทพูดแล้วดูทรง อืม ช่างแม่งเหอะ <laughs> ยินดีให้ความช่วยเหลือ หวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งในเร็วๆนี้นะ <laughs> เฮ้ย หายไปแล้วหนึ่ง เสื้อผ้าดิ เสื้อผ้าเยอะมาก พวกมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยเวทมนต์ มันเป็นของระดับ อ่า ไฮ high-end เลย อุ้ย high-end เลยเหรอ อุ้ยยาย ยายใช้เวทระดับ high-end เลยเหรอ หุ่นแม่มดพวกนี้คิดว่าตัวเองเท่กว่าฉัน ฉันก็มีสไตล์เหมือนกันนะ รู้ไหม แล้วเองจะไปขิงใส่หุ่นลองชุดทำพื้นี่ คือสมแล้วที่เป็นม็อกซี่ เฮ้ย ฉันสามารถช่วยคุณค้นหาอะไรไหม อ่าฮะ ผู้ผู้ชายหรือนี่ เออ ฉันแค่กำลังดูดูอยู่นะ อ๋อ กำลังเลือกดู โอเคครับเฮีย จริงๆแล้วฉันรู้สึกขัดแย้งระหว่างสองหมวกนี้น่ะ บางทีคุณอาจจะช่วยฉันตัดสินใจได้นะ อ๋อ ไหน ดูหน่อยนี่มีหมวกอะไร อ่าฮะ หืม มาดูกัน อ่าฮะ มืดและแหลม อ่า กลมและเบา อืม มืดและแหลมเหรอ กลมและเบา อืม ดูจากทรงไอ้นี่แหละ อ่ะ เอาเป็นกลมแล้วกัน หมวกใบนี้เหมาะกับคุณจริงๆ ไหน ใช่แล้วคุณพูดถูก ฉันเองก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วนะอ่าขอบคุณนะ อ่า เค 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 ดีใจที่ได้ช่วย ขอให้มีวันที่ดีนะ อ่า หมดแล้วยาย ไม่เหลือลูกค้าแล้วยาย ขอออกไปเที่ยวได้ป่ะ เอ้า แล้วคีย์บอร์ดผมกดกดไม่ติดแล้วอะทุกคน คีย์บอร์ดผมหลอน Jesus เกิดอะไรขึ้น โอ้ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ทุกคน โอ้ โอเคมาผม มาแล้วมาแล้ว ยาย ดูแลลูกค้าทุกคนดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็พอใจกับการซื้อของของตนเองเช่นกันนะ อ่า โอเค ขอบคุณนะม็อกซี่ การปรากฏตัวของคุณทำให้ร้านบูติกดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาจริงๆ โอ้เหนื่อย เฮ้ย ฉันเป็นสินค้าที่ร้อนแรงทีเดียวนะ แหม ชอบจุดนี้ของนางวะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ภาคก็ตาม เอาล่ะ มีอะไรที่ฉันสามารถช่วยได้อีกไหม ให้ฉันช่วยหน่อยสิ เฮ้ย ม็อกซี่ ไหน มาดูสิ อุ้ย เจอแล้วดูสิ ฉันรู้เลยว่าที่นี่คือสถานที่ที่เหมาะสม อ่าฮะ สถานที่ที่เหมาะสมที่จะเจอม็อกซี่ เฮ้ย นี่แฟนฉันน่ะ เฮ้ย ว่าไง ม็อกซี่ <laughs> ฉันไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะมาเช้าขนาดนี้นะ คุณคิดถึงฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอ หรือบางทีคุณอาจไม่อดใจที่จะอัปเดต อ่า ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฉันออกไป ฉันอยากได้รายละเอียดทั้งหมดเลยนะ ฮ่าฮ่า อดใจไม่ไหว อ่า คุณพูดถูกนะ มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย และเราอยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องนั้นเร็วๆนี้น่าอ่าฮะ โอ้ มัน โอ้ มันช่างวิเศษจริงๆ ที่ได้เห็นของคุ้นเคย น่ารักน่ารักมากมายอยู่ในที่เดียว อ๋อ โอเค ยาย ฉันบอกว่าฉันขอโทษที่ขัดจังหวะนะ อืม อ๋อ ใช่ ก่อนอื่นต้องแนะนำทุกคนให้รู้จักก่อน อืม นี่เจ้านายของฉัน เจนัว และเจนัวนี่แฟนสาวของฉัน ทีทและโมจิ อ่าฮะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ <laughs> ฮัลโหล อุ้ยทีทหนอ ทักทายมันดูดีหน่อย ทีทและโมจิ ชื่อน่ารักจัง ใจเย็นๆนะที่รัก คุณควรเตรียมชาไว้ต้อนรับแขกของคุณบ้างนะ ฉันจะดูแลร้านเอง โอ้โหยาย ขอบคุณเจน ไปเที่ยวกันเถอะทุกคน ทิ้งเจ ทิ้งเจนัวไว้ที่ร้านของนางอะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ติดตามฉันแล้วเราจะสามารถติดตามรายละเอียดช่ำๆเหล่านี้ได้ จุยซี่เลย รายละเอียดแบบฉ่ำอ่ะ จุยซี่เลย ชอบคำพูดของนางนะแต่อย่า เธอดูเป็นคนดีนะ อ่า ใช่ บางครั้งเธออาจจะแปลกๆหน่อยนะ แต่เธอก็ให้ฉันได้ทำงานและได้พักด้วย ดังนั้นฉันไม่บ่นอะไรนะ อ่า ชีต คุณอยากจะอธิบาย อ่า สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเรากลับถึงบ้าน หรือฉันควรจะ อ่า ใครจะเป็นคนบอกดีเนาะ อ่า เดี๋ยวฉันเริ่มเอง อ่า โอเค เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้น มีข่าวร้ายเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอเค อ่า ดังนั้น อ่า อืม อะไรวะเนี่ย โมจิ ลูกพี่ลูกน้องคุณนี่แย่ที่สุดเลย <laughs> เธอไม่เคยสนใจความรู้สึกของคุณเลยนี่ ทำไมเธอถึงได้ปลอมได้ขนาดนี้ <laughs> Why she's fake <laughs> ปลอม โอเค อืม ไม่รู้จะแปลไง แปลตรงตัวแม่งเลย อืม เรียวออฟาเกเลย เธอทำเหมือนว่าเธอเกลียดฉันและทีทนะ เพราะว่าเธอพยายามจะปกป้องคุณ แต่ชัดเจนมากว่าเธอแค่ใช้มันเป็นข้ออ้าง อุ้ย โอ้ย ฉันโกรธแล้วนะ เธอทำลายคืนแรกที่คุณอยู่ด้วยกันในฐานะแฟนสาวซะแล้วสิอ่าอืมโอ้ย ขอบคุณที่โกรธแทนฉันนะม็อกซี่ อ่า แต่ตอนนี้ฉันแค่อยากจะรอคอยสิ่งดีๆเท่านั้น เมื่อคืนฉันก็อารมณ์เสียมากเหมือนกัน เฮ้ย เธอไม่ได้ทำให้ทั้งคืนเสียไปหรอกนะ การได้พักที่บ่อน้ำพุร้อนนั้นดีจริงๆ อาฮายเขินอะดี เฮ้ย อ๋อ เข้าใจแล้ว เธอนี่โชคดีจริงๆ ฮ่าฮ่า เห็นไหมนี่คือรายละเอียดประเภทที่ฉันคาดหวังไว้เมื่อคุณปรากฏตัวครั้งแรก อ่า เออ เอาล่ะ ก่อนนั้นเรายังเล่าให้คุณฟังไม่จบเลยนะ ม็อกซี่ อ่า ทีทมีอะไรจะพูดน่ะ เอาเลยทีท <laughs> อ๋อ ใช่ เนื่องจากเราต้องย้ายบ้านแล้ว ฉันจึงอยากพบพ่อแม่อีกครั้งนะเฮ้ย ตอนแรกที่ฉันหนีออกมา ฉันไม่ได้บอกพวกเขาอะไรเลย แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้วนะ อืม แล้วบักทิกมันไม่ได้ไปบอกคนในหมู่บ้านหรอว่าทีทนั้นอยู่ดีมีความสุขกับอ่าแฟนสาวของหล่อนอะไรอย่างเงี้ยทีไอ้ทิกนี่เนาะพอเจอปุ๊บก็คืออ่ะโอเคทีทแม่งปลอดภัยกูพอใจแล้วกูออกไปผจญภัยตามหาวันพีซอะไรอะไรอย่างงี้แล้วเหรอ เฮ้ยนี่สำหรับคุณแล้วนี่ทีท ฉันคิดว่าพวกคุณสองคนคงกำลังออกเดินทางไปแล้ว ไปผจญภัยกับการรวมตัวของครอบครัวครั้งใหญ่ใช่ไหมล่ะ คุณจะไปนานแค่ไหนน่ะ อืม ไม่ใช่แค่คุณ ไม่ไม่ใช่แค่พวกเธอสองคน มีเธอด้วยม็อกซี่ <laughs> โอ้ย คุณไม่ปล่อยให้เธอพูดจบก่อนล่ะ จริงม็อกซี่จะขัดทำพรื้นี้ ทีทยังพูดไม่จบเลย อ่า จะจะมาด้วยกันไหม เฮ้ย ฉันเหรอ คุณต้องการฉันไปเพื่ออะไรล่ะ อ่า ฉันหมายถึงว่า เออ แน่นอน ฉันสามารถไปด้วยได้นะ แต่ อืม งานที่ร้านใช่ไหมล่ะ ฉันต้องแสดงให้พวกเขาเห็นเหตุผลที่ออกไปตั้งแต่แรกนะ ฉันอยากจะแนะนำคุณทั้งสองคนให้รู้จักนะโอ้เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมล่ะ อืม ในฐานะแฟนน่ะ อ๋อ ใช่แล้ว สมเหตุสมผล <laughs> เอ้ย ฉันจะไปพบพ่อแม่ของทีท อืม <laughs> คุณแน่ใจนะว่าจะพาฉันไปนะฉันรู้สึกว่าตัวเองจะสร้างความประทับใจที่ไม่ดีเลยนะโอ้โห ก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง แต่ผมว่าใน chapter เนี้ยระหว่างผจญภัยมันอาจจะต้องมีเรื่องราวของม็อกซี่ อีกส่วนหนึ่งด้วยเพราะตอนต้นเรื่องของ chapter ที่เจ็ดอ่ะ เหมือนนางฝันเกี่ยวกับแม่ของนางใครอาจจะไปรู้ ภาคนี้นางอาจจะเปิดอกคุยกับแม่ของนางก็ได้นะไม่รู้ว่าเดาอีกแล้วไม่มีที่อะไรเดาอย่างเดียว <laughs> นี่แหละคือความสนุกของการที่ เล่นเกมแล้วแบบเราไม่ได้ไปดูเนื้อหาหรือไม่ได้ไป spoil เว้ยคือได้แต่เดาและจินตนาการอย่างเดียวว่าอะไรจะเกิดขึ้นเว้ยนี่แหละให้เรารู้เอาเองเว้ย อืม คุณมีเสน่ห์จริงๆนะม็อกซี่ฉันแน่ใจว่ามันจะออกมาดีเออถ้าเอาแต่มูจิมาคงไม่เข้าใจหรอก อืม นั่นเป็นประเด็นที่ดีนะคุณไม่อาจพาแฟนมาคนเดียวได้เมื่อคุณจะพยายามบอกพวกเขาว่าเออคุณมีคู่รักหลายคนนะอ้าว อืม โอเคม็อกซี่กำลังจะมาด้วยแต่แค่ต้องขอเวลาพักจากอ่าเจนก่อนนะอ่า พักยาวอ่ะดูทรง ขอบคุณนะม็อกซี่ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนผมมีอะไร จะบอกขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน เอาไว้สำหรับการผจญภัยขอเป็นอ่าใน part หน้าละกันนะเออ อืมเหมือนเดิมนะทุกคนถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะทุกคนถ้าใครมีอะไรอยากจะมาพูดคุยก็คอมเมนต์กันได้นะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะทุกคน บ๊ายบาย